จะอบปีกไก่ ดูนะ อันนี้เฮาเอาวางอี้ วางอี้ อันนี้มันจะรีดน้ำมันตวย เฮาก็ตั้งไฟนี่ เอา 160 แล้วเฮาก็ตั้งเวลา เอา 15 หนึ่งรอบ 15 หมุน 15 นาทีหนึ่งรอบ แล้วทีนี้พอ 15 แล้วเฮาจะกลับ เฮาจะกลับไฟนะ อบ เอา 15 นี่ อบไฟ 15 แล้วเสร็จแล้วเฮาจะมาปิ้น เดี๋ยวเฮาจะมาปิ้นแหมรอบ ตั้งไว้ 15 นาทีนะ แล้วก็ความฮ้อน 160 ตั้งไฟละ เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะ นะ มาดูกั๋น 15 นาทีแล้ว หันก่อ ก็ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ แล้วเฮาก็จะปิ้น เฮาจะปิ้น เฮาจะปิ้นแหมหน้านึ่ง ถ้าคนชอบกรอบก็ พอ 15 เสร็จแหมข้างนึ่ง เอา 20 ก็ได้ มันจะกรอบ กรอบตั๊ดปีกนี่ ปีกนี่จะกรอบเลย ถ้าคนชอบแบบ 20 นะ แต่ตังป๋ายนี่ ตังป๋ายนี่มันจะกรอบเลย ป๋ายตังนี้นะ จะกรอบเลยนะ นี่เฮาปิ้น ปิ้นแหมรอบนึ่ง อันนี้จะเอาแหม 15 เหมือนกั๋นเนาะ จะเอาแหม 15 ตะกี้ 15 แหม 15 ก็คือมันจะบ่แข็ง มันจะกรอบนอกนุ่มใน เอาแหม 15 แหม 15 นะ แล้วเดี๋ยวมาดูอันสุดท้าย ถ้าคนชอบกรอบนี่ก็คือตะกี้ 15 มันก็รอบแรก 15 แหมกำก็เอา 20 เลย แล้วก็จบ คือเฮามาปิ้น ปิ้นจากปีกหนังแล้วก็มาหาเนื้อ เดี๋ยวมาผ่อแหมรอบนะ แต่ความฮ้อนนี่ก็คือ เนี่ย 160 เสร็จแล้วนะ รวมละ 30 นาที บางคนก็ตั้ง 140 ก็ได้ จะตั้ง 140 ก็ได้นะ 140 ก็ได้ อันนี้ตั้ง 160 ก็ได้ประมาณนี้ เห็นไหม หันก่อ 160 แต่ตั้งสองรอบ 15 15 สองข้าง 15 ข้างนี้ แล้ว 15 ข้างนี้เนาะ เป๋นสองข้าง เดี๋ยวลอง 15 นะ 15 สองครั้ง พอข้างนี้ 15 ข้างนี้ 15 ออกมาก็แบบนี้ หันก่อ ได้ขนาดนี้ กรอบนอกนุ่มใน หันก่อ น้ำมันเฮาก็บ่ต้องนี้ ประมาณนี้ ได้ไก่ขนาดนี้ นี่ กรอบ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน หันก่อ นี่ ปีกกรอบเลย เรียบร้อยนะจ๊ะ ข้างละ 15 ตั้งไฟความฮ้อน 160 โอเค นะ เฮาก็ได้ไก่สีงามๆ อี้ ถ้าเอา 20 นี่มันจะ 20 แล้วก็ตั้งความฮ้อน 160 มันจะแห้งไป โอเคนะจ๊ะ ปีกไก่ หมักเกลือ หมักกระเทียม ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แค่นี้จบ